สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพามารู้จักกับสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับที่น่าติดสวนไว้มากๆเลย ผมก็มีติดสวนไว้หลายปีแล้วนะครับ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้เลยปลายใบจะแหลมนิดนึง สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าดีปลากั้งหรือบีปลากั้งปลาช่อนปลาหมอนั่นแหละเป็นพืชที่จัดอยู่ในวงเหงือกปลาหมอนะครับ ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มสูงราวๆห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งประมาณนี้แหละเป็นพืชใบเดี่ยวเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลังชั้นดีเลยนะครับ แถมยังเป็นยาช่วยขับปัสสาวะส่วนใหญ่เขาจะนำลำต้นของดีปลากั้งเนี่ยมาต้มกับน้ำแล้วดื่มกินก็จะมีสรรพคุณช่วยขับปัสสาวะแก้อาการปัสสาวะขัดได้ แถมยังมีสรรพคุณช่วยลดความเครียดหรือช่วยคลายเครียดนั่นเองทำให้เจริญอาหารแถมยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะนำยอดอ่อนมารับประทานเป็นผักสดกันไม่ว่าจะจิ้มกับน้ำพริกกินกับลาบก้อยอะไรประมาณนี้มันก็อร่อยดีนะครับรสชาติมันจะออกขมนิดๆแบบพอดีนะไม่ถึงกับขมมากเหมือนหนานเฉาเหวยนะครับแต่สรรพคุณทางยาก็ยอมรับว่าไม่แพ้กันเลยแต่ถึงอย่างไรนะครับบีปะกั้งหรือดีปะกั้งเนี่ยมันก็มีข้อห้ามเหมือนกันซึ่งข้อมูลทางการแพทย์ได้ระบุว่าคนที่ไม่ควรกินสมุนไพรชนิดนี้ก็คือหนึ่งละคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำคนที่เป็นโรคความดันโลหิตต่ำหรือไม่ก็ผู้ป่วยโรคตับโรคไตห้ามรับประทานนะครับกินได้แต่อย่าบ่อยเกินไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือสตรีที่กำลังมีครรภ์ หรือวางแผนจะตั้งครรภ์หรือแม้กระทั่ง ผู้หญิงที่กำลังให้นมบุตรอยู่เนี่ยก็ไม่ควรรับประทานดีปลากั้งเป็นอันขาดนะครับเพราะว่ามันจะไปลดน้ำตาลในเลือดนั่นเองอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับข้อห้ามอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน หรือผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยไม่ควรหันมารับประทานดีปลากั้งแทนยาแผนปัจจุบันนะครับเพราะว่าจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำและความดันอาจจะต่ำจนถึงขั้นเป็นอันตรายได้นะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับห้ามเด็ดขาดนะครับก็สามารถรับประทานได้เป็นบางครั้งเพื่อบำรุงร่างกายเป็นบางครั้งบางคราวได้ก็ไม่ถึงกับกินทุกวันนานๆทีอาจจะเด็ดยอดมากินเป็นผักได้อันนี้คือข้อมูลทางการแพทย์ได้ระบุไว้แบบนี้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยถึงแม้สมุนไพรชนิดนี้จะมีสรรพคุณอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้รับประทานทุกวันหรือรับประทานต่อเนื่องเพราะเป็นยารสเย็นซึ่งจะส่งผลต่อระบบย่อยอาหารทำให้ท้องอืดง่ายอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอะไรประมาณนี้แหละ และนี่ก็คือข้อควรรู้กับอีกหนึ่งสมุนไพรดีที่น่าติดสวนไว้ที่ผมสรรหามาฝากดีปะกั้งกินได้เป็นบางครั้งแต่ไม่แนะนำให้รับประทานติดต่อกันนานนะครับเพราะอาจส่งผลต่อร่างกายได้โดยเฉพาะคนที่มีน้ำตาลในเลือดต่ำหรือสตรีมีครรภ์หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยเบาหวานก็ไม่ควรรับประทานนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่น่าติดสวนไว้นำมาฝากสำหรับคนรักสุขภาพครับผมสวัสดีครับ